ศึกพรีเมียร์ลีกสุดมันวันเสาร์นี้กุหลาบไฟแบล็คเบิร์นโรเวอร์สทีมอันดับหนึ่งพบเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดบันทึกการแข่งขันจากประเทศอังกฤษ รายการสุดท้าย อย่าพลาด
สวัสดีครับพบกับข่าวกีฬาครับ เริ่มด้วยฟุต เรามีประมาณ5ช่วงด้วยกันส่วน2ช่วงนี้แล้วก็กลับมาติดตามจาก2ช่วงก็คือช่วงแรกมาที่การแข่งกับประเทศอังกฤษกับบราซิล กับรายการสุดท้ายของรายการสุดท้ายนั่นก็คือรายการ กีฬาดีดี กีฬาดีดีitv นะครับตอนนี้ก็แข่งกันของอันนี้ 20 นาฬิกานะครับ ประมาณตี 8:30ครับ วันนี้ก็มีการแข่งของประเทศอังกฤษ เป็นในอังกฤษกับฝรั่งเศสครับ แข่งของฝรั่งเศสได้รางวัลชนะเลิศสมเด็จพระบรม เสด็จพระราชดำเนิน สมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระมหาปรินายกครับ การแข่งวันนี้ก็มีการแข่งของการแข่งด้วยกัน แข่งของการแข่งโอกาดอร์อังกฤษของประเทศ หรือประเทศอะไรต่างๆไม่ต้องกลัวว่าประเทศนี้
เข้าไปแล้วครับ
จะได้รางวัลชนะเลิศสมเด็จพระบรม
จบที่สมบูรณ์
สายสามเสด็จพระราชดำเนินของการได้รางวัลข่าวกีฬาที่2ครับมาที่การแข่งของประเทศเปรูของอเมริกาใต้ส่วนอเมริกาเหนือก็เป็นเม็กซิโกเม็กซิโกได้รางวัลชนะเลิศขนาดใหญ่ส่วนเปรูแพ้การแข่งของได้รางวัลชนะเลิศน้อยๆครับ
แล้วครับ
โอกาดอเตะนัดลูกของการแข่งของ เปรูกับประเทศเม็กซิโก การแข่งของเม็กซิโก
เป็นประตู
กับ การแข่งวันนี้
ที่สุดยอด
นะกัน
จบที่สมบูรณ์
ได้แข่งของรางวัลตลาดใหญ่เป็นรางวัลที่ได้ชนะเลิศได้เชียร์ลูกมันการแข่ง
ได้หน่อยๆแล้วครับ
ลูกมันการแข่งของรายการนี้รายการสุดท้าย ข่าวกีฬาที่3ครับมาที่การแข่งของนิวซีแลนด์ กับประเทศ บราซิลครับการแข่งของบราซิลได้รางวัลชนะเลิศซึ่งเป็นรางวัลขนาดใหญ่เนอะ ถ้าไม่แข่งเนี่ยก็คืออันตรายด้วยที่ถูกคุณผู้ชมครับ แข่งตัวนี้ของการแข่งบราซิลได้รางวัลชนะเลิศขนาดไหนครับ
กันว่าใครจะอยู่ใครจะไปผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มการแข่งขันแล้วครับ
การแข่งวันนี้ก็เป็นการแข่งขันวันนี้การแข่งขันของไอร์แลนด์วันนี้ก็กับบราซิลได้รางวัลชนะเลิศขนาดใหญ่ซึ่งเป็นรางวัลที่สมเด็จพระบรม
ไม่มีแล้วครับ ได้สุดยอด
สมเด็จพระบรมสามเสด็จพระราชดำเนินสมเด็จพระสังฆวงศ์สมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระบรมนายกได้แข่งทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระ กลับมาสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกับ ประเทศเคนยากับประเทศหนึ่งในประเทศครับ และคอยดูนะครับว่าประเทศไหนจะได้รางวัลชนะเลิศก่อน 20:30 น.กลับมาติดกับจากรายงานต่อครับ วันนี้ก็มีการแข่งของไอร์แลนด์กับประเทศ แคนาดาครับ ไม่ จะรู้ครับว่าไอร์แลนด์กับแคนาดาใครจะชนะกันคนได้รางวัลชนะเลิศการได้รางวัลชนะเลิศครับชมดักนี้ครับ โอกรติวันนี้ก็เป็นการเตะของไอร์แลนด์กับประเทศแค นาดาครับการแข่งของแคนาดาได้รางวัลชนะเลิศของแคนาดา
เข้าไปแล้วครับ
ประเทศแคนาดาได้รางวัลชนะเลิศซึ่งเป็นรางวัลที่ได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเสด็จพระราชดำเนินในการต่อสู้กันแข่งได้รางวัลชนะเลิศซึ่งเป็นรางวัล3-3ได้รางวัลชนะเลิศ ประตูต่อ2ข่าวกีฬาสุดท้ายครับมาที่การแข่งของเพลงนี้ การแข่งเพลงนี้เป็นเพลงในคอนเสิร์ตของปี2546ครับ อันนี้ก็ปี2546แล้วครับวันนี้ก็7พฤศจิกายนขอฟังเพลงนะนะนะไอ้ฟังครับ เชิญครับเชิญครับ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยที่รักจ๋า เดี๋ยวเราจะร้องเพลงจีบตัวเองนะ ขอบคุณค่ะพ่อหนุ่ม ขอบคุณค่ะ โดดเดี่ยวมานานชักเปลี่ยวใจ ก็อยากมีใครสักคนจะพอช่วยถ้ายิ่งเป็นเธอมีแก่ใจมันคงจะยิ่งสวยถ้าเธอช่วยซ่อมใจที่มันแหว่งจะตกกลางวัน ให้อย่างงาม จะติดจะตามรักเธอไปทุกแห่ง จะกินอะไรเอาอะไรประเคนจนสุดแรงไม่มีแบ่งเวลาหรือวันหยุด เลิกเป็นตัวสักที แค่นี้ไม่อยากอะไรนะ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  ยอมตกลงนะกันและตัวของฉัน ยกให้เธอหมดเลยนะนะนะ ว้ายพี่จ๋าอย่ากลับแรง เลิกเป็นตัว ที แค่นี้ไม่ยากอะไรนะจ๊ะนะนะนะ ยอมตกลงแล้วกันและตัวของฉันจะยกให้เธอหมดเลยนะจ๊ะนะนะนะ เลิกเล่นตัวสักที แค่นี้ไม่ยากอะไรนะจ๊ะนะนะนะ ยอมตกลงแล้วกันและตัวของฉันจะยกให้เธอหมดเลยนะจ๊ะนะนะนะ รู้หรือเปล่าว่าน้องเพลงจีบ จีบหนุ่มๆสาวๆที่นี่ทุกๆคนเลย
หมดเวลาของข่าวกีฬาแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ เวลา 20 นาฬิกาครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ วันพรุ่งนี้นะครับก็มีการแข่งเลือกกรรมการกบทกัน วันนี้ก็วันที่ 7 พฤศจิกายนด้วยนะครับ แล้วก็มีการพูดนะครับก็ส่งท้ายด้วยโกสักชังพยโตทิสวาจงเห็นความสินค้าเป็นสมุนไพรที่คอดมาสุเองสวัสดีครับ สวัสดีครับ